แล้วเหรอ
เขาไปเลย
ยังยังไม่กลับมั้งน่าจะ
ตกใจหมดเลยพี่ๆนะเขาโผล่ออกมา
อืม
มันเขาจำเราได้เขาก็แสดงตัวตนออกมาเลย
ลุง
อ่
นะ
อันนี้หอม
า
อ่ะ
เพราะว่า
ลุงอันนี้หนูซื้อมาให้ลุงนะ เอาไปให้ลูกกับเมียกินนะลุง
ครับผมเพราะว่าเคยเจอพวกหนู
อืม อืมใช่ใช่ผมจำลุง
อืม
ลุงจำได้
มั่นได้
ลุงจำได้
อืม อืม
ลุงลุงร้องไห้เลยนะทุกคน
อืม
อืม ไม่เป็นไรนะลุงไม่เป็นไร เดี๋ยวลุงเปิดหน้าให้คนอื่นดูด้วยได้ไหมเผื่อ
ใช่ ได้ครับได้ได้ได้
ลุงก็ได้ไปอยู่เมืองลับแลแล้วเดี๋ยวเขาไม่เห็นหน้าลุงแล้วนะ
ครับ
อืม
ครับ
เปิดอ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ก็กราบสวัสดีพี่พี FC คุณลุงคุณป้าแม่แม่ๆที่น่ารักทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ขอยินดีต้อนรับสู่ช่องเดินทางสไตล์ออมแอม แล้วก็ช่องเดินป่าหน้าเป๊ะด้วยนะคะ ทุกคนวันนี้ออมกับพี่แฝดเล็กเนี่ยเข้ามาเดินทางเข้ามาในป่าอีกเหมือนเดิมเช่นเคยเลย
ใช่
ซึ่งเห็นว่าพี่แฝดบอกว่าอยากให้ออมมาด้วย ไม่รู้ว่าพาจะพาไปไหนนะ จริงๆ ช่องนี้ว่าจะลงช่องคู่ แต่ทีเนี้ยช่องคู่เราเอาไว้แบบ relax ผ่อนคลายดีกว่า
อืม
เดี๋ยวเข้าป่าวันนี้ออมขออนุญาตเอามาลงเป็นคลิปช่องส่วนตัวของออมแล้วกันเนาะวันนี้เห็นว่าพี่แฝดบอกว่าจะพาไปบ้านของลุงมั่นซึ่งเรา
อ่า ยังไม่อาบน้ำเลย ตื่นเช้า
ไม่อาบน้ำเหรอ
ค่อยอาบกลับไปอาบ เพราะว่ามันเช้าอยู่
โอเค ทุกคนจริง ๆ แล้วเนี่ยวันเนี้ย คือเราก็ไม่มีแผนจะไปไหนกัน เพราะว่ากล้วยม้วนของเราขาดตลาดไป
รอของอยู่
รอของนะเขาทำไม่ทันเนาะ
ใจเย็นนะครับพี่ๆคนที่รอทานอยู่นะครับ
เออ อืม เราก็เลยจะมาเดินป่าคู่กันเลย วันนี้เราว่างกันทั้งคู่ พี่แฝดเลยบอกว่างั้นไปบ้านลุงมั่นไหมเห็นว่าลุงมั่นเนี่ยเขามีบ้านอยู่ในป่าลึก แต่ทีเนี้ยเราก็ไม่รู้ว่าเป็นบ้านอยู่ที่ไหนเห็นพี่แฝดบอกว่าไปทีไรก็ไปไม่ไม่ไม่ถึงสักทีใช่ไหม
ไม่รู้ว่าเป็นบ้านที่ร้างแล้วมีคนให้เขาอาศัยหรือเปล่า
อืม ไม่รู้ว่าอยู่กับคนอื่นด้วยหรือเปล่า
ด้วย ด้วยความที่พวกเขาไม่ได้มีบ้านของตัวเองอ่ะ
อืม
ก็จะลำบากหน่อยนะอาจจะมีคนแบบสงสารแล้วให้ให้ที่อยู่หรือเปล่านะ แต่ว่าที่รู้คืออยากจะให้อยากจะบอกลุงมั่นว่า อยากให้น้องจำปา แล้วก็น้าดอกแก้วอ่ะ
น้าดอกแก้ว
เข้าไปอยู่ในเมืองลับแล
ใช่
แล้วก็ไปใช้ชีวิตในนั้นเพื่อแบบจะได้แบบสบายขึ้น มีการมีงาน แล้วก็น้าจำปีเนี่ย บอกว่าให้ลูกจำปาของเขาเนี่ยลูกเลี้ยงก็ถึงจะเป็นลูกเลี้ยงก็เถอะ ให้กลับมาอยู่กับเขาก็ได้ เพราะเขาอะพร้อมยินดีต้อนรับเพราะว่าไม่อยากให้น้องจำปาลำบากกับครอบครัวทั้งครอบครัวเขาก็ยอมรับได้เขาดูแลได้นะพี่พี่นะ
อืม อืม
ก็คือวันนี้ผมกับน้องออมตั้งใจมากๆ จะมาหาลุงมั่น
ไม่รู้ว่าไปจะเจอหรือเปล่า เพราะว่าวันนี้ฝนตกไม่รู้เผื่อ
อืม
แต่จริงแต่คิดว่าเขาก็น่าจะไม่ไปไหนเนาะ
อืม
แล้วแล้วคือเนี่ยเรามาถ่ายก่อนที่เราจะเดินทางไปที่บ้านออมเนาะกาญจนบุรี พวกเราเกรงว่าถ้าถ้าเราไม่รีบบอกอะ่ะเดี๋ยวมันจะหลายวันเนาะกลัวเขาจะอยู่แบบลำบากฝนตก
ใช่
หลายคนก็คงไม่อยากให้ยุ่งกับคนลับแลหรือยุ่งกับคนป่า ทุกคนจริง ๆ แล้วเราเป็นมนุษย์ด้วยกันเนาะเขาก็ไม่ได้มาสร้างความเดือดร้อนอะไรให้กับพวกเราเราก็สามารถช่วยเขาได้
ใช่ ส่วนเรื่องของไอ้เพชรตอนนี้อยากให้ทุกคนเอาโหสิกรรมมาให้น้องจำปาละ
อืม
เรื่องนี้มันจบไปแล้วเรื่องไอ้เพชร
น้องรู้เท่าไม่ถึงการนะพี่
ด้วยความที่น้องยังไม่ยังไม่โตพอ
ๆยังอ่อนต่อโลกอยู่
ใช่
โอเค ทุกคนเดี๋ยวจะเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวออมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วย ที่สำคัญนะคะ ไม่กดข้ามโฆษณา support ออมอีกหนึ่งช่องทาง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า อ่า เขาจะอยู่กันสามครอบครัวสาม
พ่อแม่ลูก
พ่อแม่ลูกกันหรือเปล่าเนาะไปแล้วทุกคนก็เราก็ไม่ได้มาตัวเปล่านะ วันนี้เราเอาของกินมาให้ลุงแกด้วยนะลุงมั่นเนาะกับน้าดอกแก้วน้องจำปา
มีของมีละเต็มกระเป๋าเลย ทั้งขนมน้ำนะโหเส้นทางแฉะมากทุกคนดูดิฝนตกหนักอะซึ่งตอนเนี้ย
โอ้
เราอยู่ในป่าที่จะมีกับเราอยู่ที่สูง จะมีเสียงรถของมอเตอร์คอร์สวิบากเนี่ยดังขึ้นมาบนป่านะไม่รู้ว่าพวกลุงมั่นเนี่ยเขาจะได้ยินกันหรือเปล่านะลุงมั่นน้องจำปาแต่พี่ว่า
ก็วันนี้เป็นวันเสาร์เนาะพี่เล็ก
อืม
รถก็น่าจะมาขับวิบากกัน
เนี่ยรอยวิบากเพียบเลยเนี่ยไม่รู้จะมาที่หรือเปล่าออม
เอ้ย มาได้เหรอ
มาได้นะ มันหลอกเข้ามา
อืม
ผมอยากให้พวกลุงมั่นเนี่ยกลับไปอยู่นะ กลับไปอยู่ ในเมืองลับแลกับผู้นำพงษ์แล้วก็น้าจำน้าจำปีนะ ซึ่งน้าจำปีเนี่ยคิดถึงคิดถึงลุงมั่นมากเลยนะ
อืม
คิดถึงน้องจำปานะครอบครัวน้องจำปาทุกคนเลย อยากให้อยากให้เขาไปอยู่ในเมืองลับแลนะครับ
เป็นไงพี่แฟดไกลไหม
ก็เอาเรื่องอยู่นะพี่นะ
เออ เดินมาเรื่อยๆเนาะ
ซึ่งที่นี่อะลุงมั่นครอบครัวลุงมั่นอาจจะมากันบ่อย
มาที่นี่ใช่ไหมอ๋อมเคยเจอครั้งหนึ่งที่ว่าลุงมาขอความช่วยเหลือ
มาหา อ่า
เรื่องน้องจำปาที่ว่ามีผู้หญิงปริศนาน่ะ
อ่า อ่า
สรุปแล้วเป็นน้องสาวไอ้เพชรใช่ไหม
ใช่
อืม
แต่ตอนนี้พี่ยังไม่รู้จักชื่อมันพี่ตามล่ามาอีกทีนะ
อืมไปพี่เล็กเดินทางต่อ
ออมรู้ไหมว่าพี่โมโหมากเลยมันพูดจาไม่ดีพี่เตะไปทีนึง
ทางก็ค่อนข้างที่จะแฉะนะ
ไปยัง
เฮ้ย
เฮ้ย ใครคะ
เออโอ้ย
เฮ้ย
ลุงลุงก็ลุงมั่นนี่แหละ
เฮ้ยทุกคน
โอ้ยลุงจำพวกหนูได้
ใช่เหรอ เฮ้ย
อ้าวลุงมั่นเหรอ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนใช่ลุงเป็นเสือสมิงหรือเปล่า
ลุงมั่นลุงมั่น โอ้ยก็แต่ว่าเสือก็ไม่ใช่หรอกแต่ว่าใช่ก็ไม่
ลุงมั่นเหรอ เฮ้ยแต่ทรงใช่นะอ่อม
ใช่ใช่
เชิง
ลุงมั่นใช่ไหม
ใช่ครับ
พ่อจำปาใช่ไหม
โอ้ใช่
เมามาหรือเปล่าเนี่ย ไปกินเหล้ามาหรือเปล่าเมาแน่เลย
ไม่รู้เหมือนกัน
คือ
ก็รอบที่แล้ว
อยู่อยู่อยู่นี่ก่อนอยู่นี่ก่อนอย่าเพิ่งเข้ามาอยู่นี่ก่อน
อ่าอยู่ที่นั่นแหละลุง
ลุงมั่นจริงใช่ไหม
จริงจริงจริง
อืมลุงมั่นใช่ไหมเนี่ย
เอาลุงแล้วลูกกับเมียลุงล่ะ
ลูกกับเมียก็ไม่ได้อยู่กับลุงหรอกลุงอยู่คนเดียว
อืม
อ๋อ
อ๋อ
ลูกกับเอาแล้วน้าดอกแก้วกับน้องจำปาอยู่ อยู่ในป่าเหรอลุง
อืมทำไมอะลุง
โอ้ก็
ลุงเมาหรือเปล่า
ก็ลุงไม่ได้มาหรอกไม่ไม่ใช่คนกินเหล้า
อืม
ก็นับถือลูกเมียพูดก็เชื่อลูกเชื่อเมีย
อืม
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 ลุงมั่นก็แบบ
ก็เหลือแต่ลุงคนเดียวนี่แหละลุงมั่นนี่แหละ
มันแกแกเริ่ม ท้อหรือเปล่า
เกินไปหรือเปล่า
แปลกๆเหรอ
อืม
ทะเลาะกับน้าทองแก้วเอ้ย
น่าจะทะเลาะกับ
น้าทองแก้วหรือน้ากับปาหรือเปล่าดูเพ้อๆเนาะ
อืม นะ แต่ว่ารอบที่แล้วที่ว่าไปหาน้อง
ลุงมั่นเดี๋ยวนั่งนี่ก่อนลุงมั่นแต่พี่ว่าเนี่ยใช่เพราะ
เออเดี๋ยว
ครับ
ว่ารูปทรงนี่ใช่เลยรองเท้าลุงมั่นเอารองเท้าใครมาใส่เนี่ยฮะ
อะอะลื่นนะลุง
โอ้
อะนั่งก่อนนั่งก่อนเออ
ลุงมั่นเอารองเท้าใครมาใส่เนี่ย มีคนให้มาเหรอ
ลุงก็เก็บแถวข้างบ้านแหละรองเท้ามันไม่มีคู่
อืม อืม อ๋อไม่มีคู่
อืม
เออก็เลยเก็บอย่างนี้แหละ
อืม แล้วนี่ลุงกินอะไรหรือยัง
ยังไม่ได้ทานเลย
อืม
อืมเฮ้ยเดี๋ยว
เพิ่งจะออกจากป่ามา
เอาเอาเอาไม่เป็นไรลุงหนูเอาขนมมาให้ลุงด้วย
เดี๋ยวตั้งกล้อง โอ้เดี๋ยวตั้งกล้องมาถ่ายอยู่นี่
เดี๋ยว เดี๋ยวหนูขอนั่งคุยกับลุงตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ
ใช่
แล้วแล้ว
ได้
แล้วนี่หนูไปบ้านลุงได้ไหมเนี่ย
เออเชิญได้เลยครับ
อืม
ลุงมั่น
ครับ
นี่เดินมาคนเดียวเหรอ
ก็เดินออกมาจากป่านี่แหละ มาคนเดียว
ทำไมน้องจำปาน้องดอกแก้วไม่มาด้วยอ่ะ หรือว่าทะเลาะกันหรือเปล่า
ไม่ได้ทะเลาะอืม
ไม่ได้ทะเลาะหรอกเพราะว่า ไอ้เขาก็ไปอยู่อีกที่หนึ่ง
ในป่า
อืม
แต่อยู่ลุงอยู่ในป่าคนเดียว อยู่บ้าน
อ๋อ
หลังๆนั่นแหละ
ลุงมาหาของป่าเหรอ
ก็มาดูไอ้เผื่อพี่หนุ่มหน่อไม้เผื่อได้กินบ้าง
อ๋อ
มาหาหน่อไม้นะ
อืม
อืม
แสดงว่า
แล้วที่เราจะเอา
น้าดอกแก้วกับน้องจำปาตอนนี้อาจจะอยู่ที่เมืองลับแลหรือเปล่า
นู่นแหละ
ลุงพากลับไปเมืองลับแลเหรอ
ยังยังไม่ไปแล้วมั้งน่าจะ
เขาไปอะ
ตกใจหมดเลยพี่ๆนะเขาโผล่ออกมา
อืม
เมื่อเขาจำเราได้เขาก็แสดงตัวตนออกมาเลยนะ
เอาลุง อันนี้ของ
เออ
อ่ะ
เพราะว่า
ลุงอันนี้หนูซื้อมาให้ลุงนะ เอาไปให้ลูกกับเมียกินนะลุง
ครับผมเพราะว่าเคยเจอพวกหนู
อืม อืม ใช่ใช่ผมจำลุง
อืม
ลุงจำได้
มั่นได้
ลุงจำได้
อืม อืม
หนูก็ตกใจคิดว่าเสือสมิง ตกใจแล้วลุงเดินมายังไงไม่รู้
อืม อืม ก็
แล้ว
เดินนี่แหละ ตามทางเลาะป่าเลาะอะไรมา
อืม
อืม
เผื่อฟันหนมงหนมให้ไปกินบ้าง
อืม
เหนื่อยไหมลุงมั่น
ก็แก่แล้วมันก็มีเหนื่อยบ้าง
อืม
ลุงมั่นอยากอยากผมอยากรู้จริงว่าลุงมั่นนอนที่ไหน ผมอยากจะรู้มากเลยวันเนี้ย
ผมมีกระต๊อบล่างหลางอยู่ตรงต้นมะขามนะ
ต๊อบเหรอ
อ๋อ มีกระต๊อบอยู่
อืม
อยู่กันในป่านี้เหรอ
ครับ อยู่ข้างๆนั่นแหละ
อืม
ผมไม่มีบ้านหรอกครับ อยู่กระต๊อบ
อืม
อืม
ครับ
กระต๊อบเล็กๆอาศัยนอนแค่นั้นแหละ
อืม เข้าใจละ
โอเค
แต่ตอนเนี้ยผมอยากจะให้ลูกเมียลุงมั่นเนี่ย ไปอยู่ที่แบบดีๆ แล้วก็ที่แบบว่าสบายกว่านี้
อืม
ครับ
ลุงมั่นจะให้ไปอยู่ไหม
โอ้อยากปรารถนาดี
อยากไปอยู่ไหม
แต่วาสนามันจะถึงหรือ
อืม
เพราะว่าลุงก็อย่างนี้
ได้ลุงมั่นไม่ให้ปัญหาหรอกเดี๋ยวลุงมั่นจะไปไม่ไป อันนี้แล้วแต่ลุงมั่น
ใช่
แต่ว่าถ้าลูกเมียลุงมั่นไป ผมก็ดีจะดีใจมากเลย
ครับ
มีคนบอกว่าอยากให้ลูกเมียลุงมั่นไปอยู่ที่สบายๆครับ
อืม
ครับ แต่ว่า <coughs> ลุงออกจากบ้านเก่าไม่ได้หรอก
อืมอ๋อคิดถึง
อืม
อยากจะอยู่แบบ
อืม
เออ
นั้น
ใช่
ก็คือเขา
ถึง ถึงว่าจนก็อยู่กับต๊อบเก่า
อืม
หลังๆนี่แหละ
อืมไม่ลุงลุงก็เหมือนจะร้องไห้นะแล้วร้องไห้ลุงไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อืมไม่เป็นไรนะลุง โอเค
เหมือนกับว่า
เดี๋ยวเราไป
เขาก็ตัดพ้อนะชีวิต
เออ เราไปบ้านลุงดีกว่าไหม
EP สองไหม
ลุง อ่ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ลุงงั้นถ้าสมมุติว่าเราเราเราจะพาลุงไปอยู่ที่อื่นเนี่ย ลุงถ้าสมมติว่า
มีคนอยากเจอหน้าลุงอะ
เออถ้ามีคนอยากเจอหน้าลุงลุงจะให้ดูไหม
ได้ครับ
ได้เหรอ
ครั้งเดียวก็ได้
พร้อม
อ๋อ
ครับ
ไม่รู้ว่าลุงอาจจะรู้สึกว่าเห็นใจเราด้วยหรือเปล่า ที่เรามาถ่ายบ่อยๆแล้ว
โอ้ ลุงร้องไห้เลยนะทุกคน
อืม
อืมไม่เป็นไรนะลุงไม่เป็นไร เดี๋ยวลุงเปิดหน้าให้คนอื่นดูด้วยได้ไหมเผื่อ
ครับ ได้ครับได้ได้ได้
ลุงก็ได้ไปอยู่เมืองลับแลแล้วเดี๋ยวเขาไม่เห็นหน้าลุงแล้วนะ
ครับ
อืม
ครับ
เปิดอ่าเฮ้ย
เอ้ยหล่อไหมหล่อไหมทุกคน
ทุกคนครับลุงก็มีอายุแล้วพี่นะ
อืม
ลุงมีอายุแล้วนะ
ก็ อืมก็คนแก่เนาะ
อายุก็
อืม คนแก่
พอเยอะพอสมควรแล้วนะ
อืมรอรอรอทุกคน
อืม
โอเค ก็ถือว่าได้เจอหน้าลุงกันนะวันนี้ทุกคน ถือว่า
ทุกคน
อืม
อาจจะหายสงสัยนะ
อาจจะเป็นคนรอคอยก็ได้เนาะ
เยอะนะ มีคนบอกว่า
แต่เห็นว่าน้องเล็กเออไอ้น้องกิจอะที่เอาลุงไปที่บ้านเห็นว่าลุงเมาด้วยนะกินเหล้าด้วยนะ
อืม
อืม
<laughs> ลุงชวนชายกิจกินเหล้านะ
อืม
พอมาวันนี้ลุงว่าลุงไม่กินนะเออ
ผมรู้ว่า
ไม่รู้แอบกินหรือเปล่าเนาะ
อยู่แบบเนี้ยมันก็มีความความเครียดนะแบบมันก็สะสมอะ
อืม
มันก็แบบ มันก็มีแบบตัดพ้อบ้างพี่ๆนะ
อืม
การดื่มนะมันก็เรื่องปกตินะเวลาใครเครียดๆคนมีอายุอะอาจจะแก้ปัญหาโดยการที่
อืม
กินเหล้าแล้วก็ทำให้รู้สึกทุกอย่างมันดีขึ้น
อืม
นะ
ลูกมันก็ โอ้ยหากินไปวันๆนั่นแหละ
อืม เข้าใจครับลุง
ลูกหลานก็โอ้ยหลายอย่างหลายทาง
เอ้ยได้อะไรมากินบ้างยังไม่มีเหรอวันนี้ไม่มีหน่อไม้เหรอ
อืม
โอ้ยเยอะแยะ
ไปเก็บมาข้างหลังอะลุง
อืม
อยู่ข้างหลังนู่นเหรอ
อืม
ผมผมผมรู้สึกว่าลุงมั่นแกจะแบบเหนื่อยนะ แกก็พูดไปก็มีแบบน้ำตาคลอเบ้าพี่ๆ
อืม อืม
เห็นใจนะครับ
คิดถึง
อืม
อืม
ก็การการกลับมาของลูกสาวแล้วก็ภรรยาของครั้งนี้
คิดถึง อืม
ทำให้ทุกอย่างแบบรู้สึกว่าเขาต้องทำอะไรมากกว่าเดิม ดีกว่าเดิม
ลุงเดี๋ยวพวกหนูเอารองเท้ามาให้นะ ดูรองเท้าลุงคนละข้างนะหรือว่า
อืม
มีสปอนเซอร์ไหม
ครับผม
รองเท้าก็ใส่คนละข้างทุกคนอีกข้างหนึ่งเป็นผ้าใบอีกข้างหนึ่งเป็น
เออ
อืม
รองเท้าแตะโอ้ย
สาธุลูก
สาธุ
ลุงมั่นเอาไว้กินนะ
หลาน
เอาไว้กินนาน
เอาอันนี้เอาไว้กินนะลุง
ครับ
เอ่อเอาเก็บไว้ เดี๋ยวเราเดินทางไปบ้านลุงกันดีกว่าเนาะ EP สองเนาะ
ๆ คลิปนี้ได้เจอลุงไวมาก ไม่คิดว่าเจอไวขนาดนี้
ใช่เรายังเดินไม่ไม่ถึงไหนเนาะ
เร็ว อืม
อืม
ก็คน ก็ลุง
ตัดผมไหมลุงมั่นตัดผมไหม
เอ่อโอ้ยแล้วไปตัดที่บ้านครับ
เดี๋ยวไปตัดที่บ้าน
ตัดผมไหม อยากตัดผมไหม
เดี๋ยวรอบที่แล้วลุงก็ไม่ยอมตัดนะ เดี๋ยวรอบนี้ไม่รู้จะตัดหรือเปล่านะ
อืม เข้าท่า
เขาท่า
แต่เหมือนกับว่าพวกเขาจะถือเรื่องผมยาวนะ
เออ
ตัดผมอ่ะจะแบบมีไข้มีอะไรเงี้ย
อืม
ก็คือเขาจะไม่ค่อยตัดกันนะ
อืม
อาจจะเป็นสมัยก่อนใช่ไหมลุง
แบบ เออ สมัยก่อนเนี่ยโอ้ยช่างตัดผมตัดผมก็ไม่มี
อืม
อืม
โอเค เดี๋ยว ลุงสมหมาย คลิปนี้ผม
ลุงสมัยเลยลุงมั่น
คิดแล้ว
เออผมชื่อผิดเลยลุงมั่น
อืม
ก็ติดชื่อลุงสมหมายกับน้องอ้อมไปแล้ว
อืม
ก็ผมไม่รู้ว่าวันนี้จะมีใคร มาเจอลุงบ้างหรือเปล่าพวกชายกิจเนี้ย
อืม
แต่วันนี้ผมกับน้องอ้อมเนี่ย
เฮ้ย น่าเสียดายนะชายกิจไม่รู้เจอหน้า เคยให้เปิดหน้าหรือยัง
ใช่
ลองมาเปิด
แต่วันนี้ผมกับน้องออมเนี่ยขอลุงมั่นเปิดหน้าด้วยความที่ลุงเนี่ยเครียด แล้วก็เหมือนกับว่าสะสมเรื่อยๆ
อืม เออ
เลยเห็นใจพวกเราหรือเปล่า
น่าจะนะ
เลยเปิดหน้าให้เราเห็น
ก็ ถือว่าดีมากเนาะวันนี้ได้มาเจอลุงเปิดหน้า
อืม
ก็
ลุงจะอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปก็ได้ลุงเดี๋ยวนั่งพักก่อน
เออ
มันมันอดคิดไม่ได้หรอก
อืม
อืม ไม่เป็นไรลุงไม่เป็นไร
ลุงก็
ก็
ก็เครียดนะเรื่องของน้องจำปาเรื่องน้าดอกแก้ว
เป็น ครับครับ
เฮ้ยน้าดอกแก้ว
ก็อืม
อืม
ที่ตอนเนี้ย พวกเขาก็อยู่แบบลำบากลุงก็แบบว่าพยายามแบบจะทำให้ชีวิตดีขึ้น
อืม อืม
อืม
แต่ก็ยังแบบ
หาเช้ากินค่ำนะลุงเนาะ
อืม
โอ้บางทีก็แล้วแต่เขาจะให้กินบางทีก็ทำกินเอง
อืม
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 มัน
ผมได้ข่าวว่ามีมีชาวบ้านเนี่ย ให้ลุงอาศัยในกระต๊อบใช่ไหมลุง
ใช่ใช่ใช่
อืมมันก็ว่าเห็นใจพวกเขา
อืม
อืม
แต่มันก็ยังไม่พอ กระต๊อบไม่รู้จะเป็นไง อยากไปเห็นเหมือนกันว่ากระต๊อบหลังนั้นเป็นไงนะลุงนะ
ก็ผูผูพังพังนั่นแหละ
ไงว่าแล้วไง
อืม
เออกระต๊อบพวกพังอย่างน้อยก็ยังมีที่อยู่ใช่ป่ะ
ใช่ก็พอหลบฝน
เดี๋ยววันนี้ผมจะผมจะให้ลุงอะพาไปดูกระต๊อบหลังนั้น แต่ลุงจะต้องให้คำบรรยายก่อนว่าจะให้น้องจำปากับน้าดอกแก้วเนี่ย เขาไปอยู่ในเมืองลับแลที่สบายๆแล้วก็ลุง
อืมไปอยู่ที่สบายสบายเนาะ
ลุงจะไปไม่ไปลุงก็ตัดสินใจเอาลุงจะไปไปมาก็ได้
อืม
อืม
คิดถึงอยู่
อืม เหมือนถ้าสมมุติว่าถ้าลุงไม่ไปถ้าน้าดอกแก้วกับน้องจำปาไปลุงก็จะคิดถึง
อืม
อืม
อ๋อ
ก็เห็นใจลุงนะ แต่ว่า
ลุงไม่ลุงไม่ไปใช่ไหม
ลุงคิดถึงไงคิดถึงพวกนี้
ยัง
อืม
ลุงยังอยู่นี่แหละ
อืม
ลุงลุงลุงก็
อ๋อทุกคน
พอไปก็คิดถึงบ้านนะลุงเนาะ
จน อ
อันืนี้ไปอยู่ในป่าเนี่ยเอ้ยเข้ามาเนี่ย
ม
อืม
คือ
พวกบ้านเกิดเมืองนอน
แล้ว ลุงไปหาหน่อไม้ข้างหลังนู่นเหรอ มีหน่อไม้เยอะไหมข้างหลังเนี้ย
มีมีบ่
ลุงระวังนะเข้าเข้ามาป่าเนี่ยพวกอ่าสัตว์อะมันอันตรายเยอะสัตว์มีพิษอะ
อืม
เออ
แล้วก็พวกสมิงแปลงกายอะลุง
ใช่
รู้จักสมิงไหมลุง
อืม ว่า
ลุงลุงมันรู้จักดีนะ เสือ
สบาย
เสือสมิงเนี่ยลุงเอาอยู่ไหม
อยู่ไหนไหนไหนก็อยู่
มันแปลงกายได้นะ มันแปลงตัวเป็นคนได้นะอืม
ลุงมันโอ้
นายลุงหน่อไม้ขึ้นยัง
นี่ไง
เออนี่ไงไหลหน่อเลย
นั่นไง นอนใหญ่ๆ
เนี่ยหนึ่งหน่อแล้วผมเจอแล้วเนี่ย
ลุงก็หาอย่างนี้เหรอกินลุง
นี่แหละ หาข้างทางนี่แหละเขาไปลึกไม่ได้ฟันเอาเลย
อืม อืม
นี่
ลุงอย่าไปไกลเกินนะ
โอ้ยไม่ไปหรอกลงไปไม่ไหว
อืม นี่ไงอีกหน่อหนึงอืมโอ้หน่อไหลหน่อเลยทุกคนนี้สวยๆเลยดูดิ
อืม
โอเคลุงสมัยกินลุงสมัยกินอะไรหรือยัง
กินขนมนั่นแหละลุง
เอาไม่สมัย
ยังยัง
ลุงมั่นผมนี้พูดผิดตลอดเลย
โอ้โหติดลุงสมหมายตลอดเลยนะ เดี๋ยวให้ไปอยู่กับลุงสมหมายเลยนะ
เออลุงมั่นกินอะไรมาหรือยัง
คนนี้นะ
ยัง เดี๋ยวงานเสร็จนู่นแหละ
อืม
อืม
ยังไม่ได้ทำอะไรกินเลย
อืม
เดี๋ยว เอางี้ลุงนั่งกินขนมปังก่อนไหมขนม
กินขนมปังไว้ลงกินนมกินน้ำ
เอาไหมลุง
นี่มี
ลุงมั่นลุงมั่นนั่งกินก่อนเลยได้ไหม
อืม
เออ
จะให้พี่พี่ FC เห็นว่าลุงอ่ะ กิน
เอาเออได้เอา
ลง
จริงๆเราไม่ได้เอามาให้แล้วเอาคืนนะเราให้ลุงกินจริงลุงกินได้เลยครับลุง
ของที่เราให้น่ะ
กินกิน
อ่ากินเลยลุง
ขนมปังกับนม
อืม
ลุงกินเลยลุงกินเลย
เสียดายเอ้ย เหมือนจะลืมเอาหลอดมาเลยลุงกินนมก็ได้นะลุง
กินนมก็ได้ลุง ตอนเช้าจะได้แบบว่า
เออ ได้ได้
ร่างกายแบบมีแรงมีกำลัง
อืม
ถ้าได้ถ้าได้กินอย่างนี้นู่นแหละเที่ยงนู่นแหละ
อืม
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 เดี๋ยวเอางี้ก็ได้เดี๋ยวผมจะเดินป่ากับลุงช่วยลุงหาอาหารป่าดีไหม
อืม
ลุงสมัยไอ้ลุอ่าลุงมั่นจะได้
นี่ก็ลุงสมัยอยู่เนี่ย
อืม
เออ
ถ้าเดินแถวนี้พอเดินได้ลุง
อืม อ่ะลุงกินกิน กินก่อนแล้วค่อยเดินทางกลับเพราะไม่อีกไกลกว่าจะกลับไปที่
อืม เดี๋ยวเราดูละแวกนี้ก่อนว่ามันน่ามาทำที่พักให้ลุงดีไหมแถวๆนี้
อืม
ลุงยังมีที่พักแบบว่าดีๆในป่าไหมแบบว่าเป็นกระต๊อบเป็นที่แบบอยู่ในป่าสบาย
แต่เหมือนเป็น
ไม่มี มีกระต๊อบหลังเดียวนั่นแหละ
ๆอืมอยากได้หลังใหม่ไหม
อยากได้อยู่ถ้ามี
อืม กินลุงกินนมปังกินนมด้วยนะลุง
เออใช่
ไม่พอผมซื้อให้ใหม่นะวันนี้กินให้เต็มที่เลยทุกคนจะบอกว่าตอนนี้น้องจำปากับน้าแก้วนั้น น้องพวกเขาอาจจะอยู่กับต๊อบหรือเปล่า หรือตอนนี้ผู้นำพง
นั่นน่ะสิ แต่ว่าลุงเมื่อกี้ลุงว่าหนีผมไปแล้วอะไรเงี้ย
เหรอเหมือนกับแกเพ้อเพ้อๆนะ
เออ
เมาหรือเปล่า แต่ต้องบอกเลยว่า เขาต้องทำเป็นผู้นำครอบครัวให้ดีขึ้น จะอยู่เหมือนเดิมไม่ได้
อืม
เขาเลือกที่จะเอาจำปากลับมาแล้ว
อืม
เพราะก่อนหน้านี้จำปาไปอยู่กับไอ้ผู้นำบาข้างพวกเขาอยู่กันสองผัวเมีย
อืม
จะเป็นยังไงไม่รู้แต่จำปากลับมาต้องชีวิตต้องดีขึ้นไง
อืม
ถ้าลำบากเกินจำปาก็อาจจะไปอยู่ในเมืองลับแลกับน้าจำจำปีเหมือนเดิมถูกไหม
อืม อืม
คือน้าจำปีก็ดูแลเขาดีมากถูกไหม
เดี๋ยวเก็บขยะไว้ก่อนขยะเข้ากระเป๋า เฮ้ยแต่แปลกนะทางที่ลุงมาเหมือนมีทางเรื่อยๆเลยนะ แต่ว่าลุงว่าบ้านลุงไม่ใช่อยู่ฝั่งนี้
อืม อืม
ว่า เห็นว่าบ้านอยู่ฝั่งโน้นเหมือนกำลังจะกลับบ้านแล้วแต่เราก็มาจากฝั่งโน้นนั่นนะแต่ว่า
ลุงมั่น อร่อยไหม
อร่อยครับ
อืมลุงก็กินแบบหิวมากเลยนะ
อืม อืม
ลุงไม่ต้องกลัวนะ ถ้าลุงคิดว่า
อร่อย
ลุงกลัวน้องจำปานะดอกแก้วหนีไปไม่ต้องกลัวเขาไม่หนีหรอก
อืม
แต่ลุงตัดสินใจให้ดีก็พอว่าจะพาเขาไปอยู่ในเมืองลับแลดีไหมลุงไม่ต้องเก็บเรื่องที่มัน แย่ๆที่ผ่านมาให้ลืมไป ให้จำเรื่องนี้เพราะผู้นำคนใหม่กลับมาแล้ว อาจจะกังวลอยู่ว่าไอ้ผู้นำบ้าคลั่งนั้นยังวนเวียนหรือเปล่า
อืม
ไอ้ผู้นำบ้าคลั่งอย่างเนี้ยมันไม่มีอะไรละมันมีแค่ตัวเปล่าๆเสื้อผ้าแทบจะไม่มีละมันโดนลงโทษโดนลุงน้องผีจัดการไปแล้วตอนเนี้ยเดี๋ยวแค่ว่าลุงมั่นเนี่ยจะยอมรับหรือเปล่าอะไรวะ
ลม
ลมพัดเหรอคิดว่าอะไรเลื้อยอยู่ข้างบนเอ๊ะลุงมั่นเอาอีกไหม
อร่อยนะ อร่อย
อะไรครับ เรื่องที่ผ่านมาไม่ยอมต้องยอมรับผมมันเป็นไปแล้วครับ
อืม
อืม
ลุงแกก็
ผมยอมรับ
ชอบแบบ เข้าใจคำว่าคนแบบยิ่งมีอายุ ยิ่งจะคิดถึงเรื่องเก่าๆ
อืม
พอเราแบบกึ่มๆหน่อยอะได้นิดหนึ่งอะแอลกอฮอล์มันออกฤทธิ์เนี่ย จะเริ่มมาแล้วเรื่องเรื่องเก่าๆเรื่องที่แบบทำให้รู้สึกว่าตัวเองแบบคิดมากนะเรื่องมากนะครับมันเป็นวัยนะเป็นวัยพ่อผมก็เหมือนกันทุกคนเหมือนกันนะครับ
อืม อืม
กินกินลุงมันกินเยอะๆจะได้มีแรงเดินลุงมันนั่งรอนี่แป๊บนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอไปดูข้างหน้าก่อนว่าหน่อไม้มีเยอะไหมผมจะได้ช่วยลุงมันเก็บไปที่บ้านด้วย
ครับผม
เออ
ครับ
จะได้ไม่ต้องแบกไปคนเดียวนะ
เอางี้ไหมน้องอ๋อมไปทำคลิปแบบว่าทำอาหารให้ลุงมั่นกินกันไหม
เออ ต้องไปดูก่อนว่าที่บ้านลุงเนี่ยมีอะไรบ้างนะ
อืมไม่รู้ว่าเดี๋ยวช่วงเนี้ยหน่อไม้ขึ้นนะเขาจะมาหาหน่อไม้กันหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวอีกวันสองวันเราก็จะไปเมืองกาญแล้วพี่นะก็เลยแวะมาหาลุงสมหมายก่อนมาผมจะปลอก
ลุงสมหมายอีกแล้ว
อ๋อลุงมั่น
อะไรเป็นอะไรกับลุงสมหมายไหนพูดดิ ไหนพูด ไหน
คือแบบ
อยากอยากให้ลุงสมหมายมาอยู่บ้านด้วยเหรอโอ้ย
คือ ต้องไปหาลุงสมหมายแล้วมั้ง
อยากมีองครักษ์เหรอ อยากมีองครักษ์ส่วนตัวเหรอ อิจฉาฉันเหรอฮะ
เฮ้ยไม่ใช่อิจฉา
อิจฉาฉันเหรอ
นะลุงมั่น ผมว่า
วันนี้วันนี้ไม่ได้มากับลุงสมหมายเพราะว่าเออมีพี่แผ่นเล็กมาด้วยนะคะ ทุกคนวันไหนที่มีเพื่อนมาก็จะไม่ได้เอาลุงมาเนาะเกรงใจลุง
อืม เออก็มาคิดว่าจะปลอดภัยไงก็เลยให้ผมมาน้องออมโทษครับ
อ่า
ผมอะผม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 ดูง่ายเลยว่าลุงมั่นเนี่ย ยังคาใจเรื่องเมืองลับแลเลยไม่ตัดสินใจไป
ใช่ไหมดูแบบพูดยังไงกำกวม
อืม
แต่ออมว่าเขาอะต้องต้องต้องกินกินกินเหล้า
อืมพี่ได้กินอยู่
เพราะว่าวันที่ดูคลิปน้องกิจอะวันนั้นอะเหมือนบอกว่าเหมือนพร่ำเพ้อกับน้าดอกแก้วอะ
อืม
บอกว่าใช้กิจมีแอลกอฮอล์ไหมอะไรเนี่ย
อืม
ใช้กิจว่าผมไม่กินครับ ผมไม่กิน
อืม
ไม่กินก็ซื้อมากินด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม
แต่ไม่รู้ว่า แกอาจจะไปซื้อที่ร้านค้าก็เป็นได้ เพราะว่าป่าที่แกอยู่มันไม่ได้ลึกมากนะ
อืม
แกก็เป็นชาวบ้านทั่วไปเหมือนกันนะที่ไปอยู่ในป่าเนาะกับน้าดอกแก้ว
แต่แค่โดนไอ้เป็นบ้าคลั่งนั้นมาแย่งลูกสาว
ใช่ก็เลยต้องมาอยู่ในป่านะ
อืม คือแกยังกลัวๆเรื่องเมืองลับแลเพราะว่าลูกสาวแกเคยเสียไป เสียให้กับไอ้ผู้นำบางครั้งไปครั้งหนึ่ง
เออ แกก็เลยไม่กล้าเข้าไปเมืองลับแล
แต่
แล้วเหมือน
แกไม่รู้ว่าแกคงคิดว่า ทุกอย่างเป็นเหมือนเดิม แต่ผู้นำพงไม่ทำแบบนั้นแน่นอนนะไม่ไปเอาของใครมาไม่เขาดูแลเมืองดีกว่าไอ้ผู้นำบางครั้งด้วยซ้ำ
มีไหม
หอม ตอนเนี้ยพี่จะทำเมนูให้ลุงมั่นได้กินผัดเผ็ดหน่อไม้ใส่หมู แต่ว่า
เหรอ
ลุงเขาจะกินหรือเปล่าเนาะ
จริง ๆ อยากได้ดอกไม้ดองนะ
อืม
อร่อย
หน่อไม้ดองเราก็ต้องไปซื้อก่อน
หมดแล้วเนาะ เดี๋ยวไปการกลับบ้านรอบนี้เดี๋ยวไปเอามา
อืม อืม
เฮ้ยพี่เล็กเอามาไปดีกว่าเดี๋ยวลุงหนีไปก่อน
ลุงมั่นจะหนีไปไหน
ไป มัวแต่เดินคุยกัน เราต้องไปบ้านลุงมั่นไง
เออ ทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมกับน้องออมเนี่ย
ไปบ้านลุงมั่นดีกว่าเดี๋ยวไปดูก่อนว่ามีอะไรบ้างที่แบบเราที่จะพอช่วยเหลือเขาได้
จะเดินทางไปบ้านลุงมั่นต่อนะ อืม เห็นว่าชาวบ้านน่ะให้เขาอาศัยอยู่ ไม่รู้ว่าความเป็นอยู่เป็นยังไงนะนอนยังไงกินยังไงเนาะ
อืม
โอเค ทุกคนขอจบคลิปนี้ก่อนฝากทุกคนนะเป็นกำลังใจให้ผมกับน้องออมด้วย วันนี้ชมคลิปต่อเนื่องเลยนะคลิปของลุงมั่นแล้วก็ผมกับน้องออมสองคนนะครับ
อ๋อนั่ง นั่งอยู่นะยังนั่งอยู่
ยังอยู่นะไม่หนีไปไหนนะทุกคนนะ
กินนมอยู่ เออ ไป เดี๋ยวเราไปบ้านลุงมั่นกันดีกว่า
โอเคทุกคนไปเดินทางไปบ้านลุงมั่นกันทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวต่อ EP สองนะทุกคนปะ.